ยังไงมันก็ขนานให้อัตโนมัติ
อ๋อเราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยพี่เหรอ
หนูน้อยนพมาศของเรานะคะ และหมายเลขต่อไปปรบมือให้กับหมายเลขหกเด็กหญิงปพิชยา ปิยะสนน้องลันตาอายุหกขวบค่ะ สำหรับใครอยากจะรู้ว่าชุดของเธอสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวรอให้เธอเป็นผู้บอกต่อไปค่ะ สวยงามมากๆค่ะลูก หวานเหลือเกิน น่ารักค่ะ และหมายเลขต่อไปปรบมือให้กับ Finale Show ปรบมือยาวๆได้เลยค่ะ Finale Show ของเด็กๆค่ะ เพราะมากๆและเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขหกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปพิชยาปิยสน ชื่อเล่นชื่อน้องลันตา อายุหกขวบค่ะ เรียนอยู่อนุบาลชลบุรีค่ะ
ค่ะเสียงปรบมือให้หมายเลขหกอีกรอบหนึ่งค่ะ เก่งมากๆเลยลูก หนูเก่งจังเลย เมื่อกี้เพลงที่หนูตีขิมไปชื่อเพลงอะไรคะลูก
ชื่อเพลงลอยกระทงค่ะ
อ่า หนูฝึกนานไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ หนูชอบตีขิมเหรอคะ
ใช่
ทำไมถึงชอบดนตรีไทยคะ
เพราะว่ามันเพราะดีค่ะ
อ๋อ มันเพราะดี หนูเรียนทางนี้มาเลยไหมลูก เรียนเรียนมาเลยไหมหนูไปเรียนที่ไหนมา
ไปเรียนที่เอลิสหนึ่งค่ะ
อ่า นะคะ เดี๋ยวให้หนูขอคะแนนจากคณะกรรมการเลยค่ะ
กรรมการค่ะ ขอให้หนูถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวลูก หนู หนูจะถูกรางวัลที่หนึ่ง แบ่งพี่สักสามล้านได้ไหมครึ่งครึ่ง โอ้ได้ด้วยนะ โอเค งั้นให้หนูถูกได้เลย อ่า หนูขอ ขออีกไหมมีอะไรจะขอคณะกรรมการอีกไหมลูก
ไม่
อ่า เอา เอาแค่นี้เลย โอเค เดี๋ยวเราสามคนด้านล่างน่าจะร่วมกันสวดมนต์ให้กับน้อง เพื่อให้น้องได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามล้านเมื่อกี้คนละครึ่งนะลูก เราผ่านไปแล้วห้าหมายเลข เราอยากฟัง commentator จากคณะกรรมการเข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง ปรบมือต้อนรับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งได้ค่ะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
และหมายเลขหนึ่งของเรานะคะ เด็กหญิงปพิชยา ปิยะสนอายุหกขวบค่ะ น่ารักสดใสสมวัยนะคะ นี่เป็นเพียงรอบแรกเท่านั้นเอง
ลงน้ำวังสองฝั่งเจิงน้อง สายน้ำยม
สวยงามมากๆนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง เด็กหญิงปพิชยาปิยสนค่ะ น้องทางใช่ไหมคะ เอ ฟ ซี มาด้วย
เจ้าพระยาสองฝั่งผู้คน
และผู้เข้า ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โชว์แรกของเราโอ้โห สวยหวานน่ารักเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงนะคะ เมื่อกี้นี้ น้องแนะนำตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเด็กวัยเพียงหกขวบเท่านั้นเองโชว์เมื่อกี้ของหนูคือโชว์อะไรเล่าให้คณะกรรมการของเราฟังนิดนึงค่ะ
คือโชว์เพลงล่องแม่ปิงและก็เพลงลอยกระทงค่ะ
สองเพลงรวบเลยเหรอคะ
ค่ะ
เก่งจังเลยทำไมหนูถึงเลือกเป็นตีขิมคะ
เพราะว่าตีขิมเพลงเพราะค่ะ
อ่าหนูชอบเสียงดนตรีใช่ไหมลูกเก่งมากๆอ่ะอ้อนขอคะแนนจากคณะกรรมการได้เลยค่ะ
กรรมการค่ะ ขอให้หนูได้ ร้อยเต็มนะคะ
โอ้กรรม
ขอบคุณค่ะ
กรรมการใจอ่อนแล้วลูกขอบคุณค่ะขอบคุณความน่ารักสดใสของหนูเช่นเดียวกันนะคะ โอ้โห คนแรกผ่านไปลุ้นคะแนนกันสักครู่เรามีรางวัลทั้งสิ้นนะคะห้ารางวัลด้วยกันเริ่มตั้งแต่รางวัลชมเชยห้าร้อยบาทเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองมี หนึ่งพัน บาทค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สองพัน บาทและรางวัลชนะเลิศเป็นหนูน้อยนพมาศแจ๊สวิลเลจอมตะชลบุรีมีรางวัล สามพัน บาทรวมถึงยังมีขวัญใจพี่ๆแจ๊สวิลเลจด้วยนะคะใครที่ทำให้พี่ๆโดนตกยิ้มแก้มแตกเอาไปเลยค่ะทุนการศึกษาอีก หนึ่งพัน บาทด้วยกันรออีกอึดใจและรางวัลต่อไปค่ะจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้รับทุนการศึกษา สองพัน บาทค่ะ ได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งเด็กหญิงปพิชยาปิยสนอายุหกขวบค่ะ โอ้โห เอฟ ซี เยอะเลยยินดีด้วยนะคะลูก ก่อนที่จะไปรางวัลชนะเลิศเรามีรางวัลพิเศษค่ะกับรางวัลขวัญใจแจ๊สวิลเลจให้ด้วยนะคะเป็นรางวัลขวัญใจผู้ชมรางวัลที่ทุกคนโอ้เห็นแล้วว่าเขาน่ารักจังเลยสดใสจังเลยแต่น้องๆน่ารักสดใสทุกคนนะลูกนะพี่หยกย้ำเสมอเด็กๆน่ารักสดใสและเก่งทุกคนค่ะซึ่ง รางวัลต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณอาทิตยาสิริจงเพียรผู้จัดการฝ่ายขายแจ๊สวิลเลจอมตะชลบุรีเป็นผู้มอบรางวัลนะคะเรียนเชิญค่ะ และรางวัลชนะเลิศกับการประกวดหนูน้อยนพมาศแจ๊สวิลเลจอมตะชลบุรีได้แก่หมายเลข
แสนลอยกับแฟนสุขใจเราหมดอะไรเจอคนใจไม่
หมายเลข หมายเลขสามค่ะ เด็กหญิงอัญญารินพรหมเต็มอายุหกขวบกับรำไทยปลาทูสไตล์
ปีผ่านพ้น หน้ามน
ยินดีด้วยนะคะ
มาจากร
ยินดีกับเด็กๆทุกคนแล้วก็เชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านขึ้นเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกับน้องๆรวมถึงพี่อาร์มแจ๊สวิลเลจผู้การตลาดของแจ๊สด้วยนะคะเชิญค่ะเชิญคณะกรรมการค่ะ
แล้วหนอเรา
เดี๋ยวคณะกรรมการนั่งก็ได้แล้วก็ให้เด็กๆยืนข้างหลังเราน่ารักน่ารัก อ่า